สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไปเล่นเกมจากค่ายเกม มาใหม่นะฮะค่ายเกมที่ตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นเกมที่กำลังมาแรงนะฮะฮอตฮิตกันเลยทีเดียวนะครับผม เป็นค่าย PG Soft นะครับหรือว่าค่าย pgslot นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวเกมกันก่อนเลยนะฮะก็คือตัวของค่ายเกม pgslot นะครับเป็นค่ายเกม ใหม่นะฮะที่มาในรูปแบบนะฮะเป็นเกมสล็อตแนวตั้งนะฮะก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็น เกมสล็อตนี่ก็จะเป็นแนวนอนนะฮะถ้าเล่นบนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับตัวนี้ก็จะมาเป็นในรูปแบบของแนวตั้งนะฮะแล้วก็เป็นรูปแบบของสามมิติด้วยนะครับเป็น ทรี ดี slot นะฮะ อ่าเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมี user ของเพื่อนๆนะฮะ ของเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับอยู่ด้านล่างนะครับด้านซ้ายนะฮะแล้วก็มีรูปอวตารด้วยนะครับอันนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนในด้านขวานะฮะก็จะเป็นยอดเครดิตนะครับตอนนี้เรามีต้นทุนอยู่ที่ ตอนนี้เรามีต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับในตัวเกมนะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าในตัวเกมของ pg slot นะครับจะมีเมนูอยู่ด้านซ้ายมือนะฮะก็จะมีตั้งแต่รายการโปรดนะครับผู้เล่นหลายคนนะฮะแล้วก็ประวัติการเล่นนะฮะบันทึกการเล่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะจะมีตัวภารกิจนะฮะเป็นตัวภารกิจของตัวเกมที่กำหนดมาให้นะครับก็ตอนนี้เป้าหมายประจำวันภารกิจประจำวันจะมีอยู่สามอย่างนะครับเพื่อนๆสามารถไปกด เขาจะมอบรางวัลให้เราตามเวลานะฮะก็คือ ตัวแต่ละภารกิจจะไม่เหมือนกันภารกิจ แต่ละภารกิจนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นกงล้อมหาโชคนะครับก็จะนับเวลานะครับสามารถเข้าไปหมุนได้แบบนี้เลยนะครับ อ่าจะเป็นกงล้อนะครับที่มี มังกรนะฮะเป็น กงล้อที่เราสามารถสุ่มแล้วก็หมุนได้ตามจำนวนเงินนะฮะก็จะมีสูงสุดตั้งแต่ห้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นธงขาวนะฮะ <laughs> ธงขาวนี้เป็นยอดนิยมนะฮะก็คือเขาให้เราฟรีก็จริงฮะแต่ว่าเข้ายากมากมาก <laughs> ลองหมุนดูเลยนะครับ อ่าจะมีมังกรพ่นไฟออกมานะฮะเป็นรูปไฟนะฮะ แล้วก็เหมือนจะล็อกนะฮะไอ้เจ้า <laughs> ประจำครับ ประจำครับ ตัวนี้ปกติแล้วนะครับค่ายเกมอื่นนะครับ ค่ายเกมอื่นๆนะฮะก็จะมีโบนัสให้แบบนี้ แต่ว่าต้องมีการเดิมพันนะฮะ มีการหมุนนะครับ ถึงจะได้นะฮะ แต่ว่าตัวนี้เขาแจกให้ฟรีนะครับ ตามการเข้ามาเล่นนะฮะ ล็อกอินนะฮะ เข้ามาในเกมแต่ละวันแต่ละวันนะครับ หรือ นับเวลากงล้อมหาโชคก็จะนับเป็นชั่วโมงนะครับ สามารถกดได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ด้านด้านขวาบนนะครับ จะเป็นเมนูนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเปิดปิดเสียงนะครับ แล้วก็มีเพลงแล้วก็เลือกภาษาได้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ฮะ แล้วก็ด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะมีตัวที่ เราสามารถ เข้าไปได้โดยที่ไม่ต้องเข้าท่านภารกิจนะครับ เป็นเป็นทางลัดนะฮะ มาดูเมนูหลักนะครับ เมนูหลักตัวนี้จะมีค่ายเกมนะครับ ซึ่งต้องขอบอกว่าตัว pgslot หรือว่า Pocket Soft นะครับ เป็นค่ายเกมที่นำ เอาเกมจากค่ายต่างๆ มารวมกันไว้นะฮะ ส่วนมากจะเป็นของเขาแหละฮะ แต่ว่าจะมีจากหลากหลายผู้ผลิตนะครับ อย่างเช่น ของ พี จี เองนะฮะ ก็จะเป็นตัว พี จี Pocket Soft นะครับ Pocket Game Soft นะครับ เป็นตัวนี้นะฮะ ก็จะมีเกมสามมิติหลากหลายเกมเลยทีเดียวนะครับผม เป็นเกมยอดฮิตยอดนิยมกัน ตอนนี้ก็เรียกได้ว่า ผู้เล่นในในบ้านเรานะครับ ผู้เล่นในบ้านเราก็นิยมชมชอบเล่นกัน เพราะว่ามี การจ่ายหรือว่าโอกาสชนะค่อนข้างสูงเป็นหมื่นเลยนะครับ เขาคำนวณมาให้ว่าโอกาสชนะหลายหมื่นเลยทีเดียวนะครับ ในแต่ละเกมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในฉากโบนัสนะครับ หรือว่าในฉาก free spin ของแต่ละเกมแล้ว ของแต่ละเกมนั้นๆนะฮะ จะแตกต่างกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ ซึ่งทำให้เราไม่เบื่อง่ายนะครับ แล้วก็ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ ของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะชอบแบบไหนนะครับ ชอบน่ารักน่ารักหรือว่าชอบเสี่ยงแบบ เป็นแบบ ภาพสวยน่าสนใจเลยนะครับ กลับออกมานะฮะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ จะสามอันด้านบนนะครับ จะมี Popular Game นะฮะ มี Popular Game นะครับ แล้วก็จะมี Best Payout นะครับ ก็รางวัลจ่ายเยอะนะฮะ ก็ตัวนี้จะรวมนะครับ เขาจะจัดลำดับไว้ให้นะครับ ผมว่าของแต่ละค่ายเกมตัวไหนที่นิยมที่สุดนะครับ Fishing and Card Game ตัวนี้ก็ ตัวการ์ดเกมนะฮะ ตัวการ์ดเกมไม่ว่าจะเป็นตีไก่นะครับ ตีสามใบนะครับ ป๊อกเด้งไพ่แคงนะฮะ เหล่านี้นะครับ นอกจากจะเป็นบอทแล้วนะครับ เรายังสามารถเป็นเจ้ามือเองได้ด้วยนะครับ โดยการเปิดโต๊ะนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกที่กำลัง ที่กำลังออนไลน์อยู่นะครับ เข้ามาเล่นเป็น เรียกได้ว่าเราเปิดบอทเองเลยแล้วกันนะฮะ บนมือถือนะครับ ผมเล่นง่ายเล่นคล่องครับ เสียตังค์กันสะดวกกันเลยทีเดียว <laughs> อ่ามาดูที่ Best Payout นะครับ Best Payout ก็เช่นกันนะครับ รวบรวมนะฮะเหล่าเกมที่แตกง่ายนะครับ บวกยับตับแตกนะฮะก็อยู่ในนี้กันหมดแล้วนะครับผม ส่วนด้านล่างนะฮะก็จะเป็นตัวประเภทเกมนะครับ มี พี จี นะครับ มี เอ เอ็ม บี Poker นะฮะ แล้วก็มี Mona Play นะฮะ มี Ask Me Bet นะฮะ ซึ่งตัวเจ้าของเจ้าของค่ายทำนะครับ เจ้าของค่ายทำเองนะฮะ ก็จะมีเกมที่มีภาพสวยรองลงมานิดนึง เป็นภาพมันก็เป็นการ์ตูนแบบอนิเมะฮะ เป็นการ์ตูน สอง ดี นะครับ ส่วนถ้าเป็น พี จี Soft ก็จะเป็น สาม ดี นะครับ ด้านล่างนะฮะ เพิ่มขึ้นมาใหม่อีก สอง ค่ายนะครับ เป็นเกม เป็น อ่า ถ้าผมอ่านไม่ อ่าน อ่านไม่ผิดจะอ่านว่ากามาตรอนเหรอฮะ อ่า น่าจะเป็นกามาตรอนนะฮะ แล้วก็มี Evo Play นะฮะ Evo Play ก็เป็นเกมที่ออกแนวแบบ อาร์เคดหน่อยนะครับ อ่า เป็น Adventure หน่อยนะครับผม ก็อย่างเหมือนเดิมครับ เกมสล็อตก็คือเกมสล็อตนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็จะมี อ่า ชื่อเหมือนคล้ายๆเดิมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวก อ่า อียิปต์ พวก อีเดนาโจน Book of Ra นะครับ หรือว่า Monkey King นะฮะ อ่า ที่เห็นเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นพวกไคเช่นนะครับ พวกไคเช่น พวกเทพเจ้าจาก จากจีนนะฮะ แล้วก็พวกผลไม้นะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ ก็อาจจะแตกต่างกันเรื่องของลูกเล่นนะครับ อัตราการจ่ายแล้วก็ตัวภาพนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะฮะ ไหนๆก็มาทาง พี จี แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมจากค่าย พี จี กันดีกว่านะครับ เกมที่ยอดฮิตที่สุดนะครับ ที่เรียกได้ว่า เอ่อ เราคัดกันมาแล้วนะครับ คัดกันมาแล้ว ผมแนะนำให้เป็น สาม เกมนะฮะ สาม เกมที่นิยมกันสุดๆเลยนะครับผม เริ่มจากเกมแรกนะฮะ เกมแรกเลยก็อยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ เป็น ไคเชียนนะครับ ไคเชียนวินนะฮะ เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะ ที่มีอยู่สองท่านนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเกมแนว แนวตั้งนะฮะ เป็นเกมแนวตั้งนะครับ ที่มีโอกาสชนะ โอ้เรียกได้ว่าเป็นหมื่นนะฮะ เป็นหมื่นนะฮะ เป็นเกมที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเกมแนวตั้งที่เป็นคอมโบด้วยนะครับ น่ามีชนะสูงสุดได้ถึง หกพัน วิธีนะฮะ ตอนนี้นะครับ ดูอัตราการจ่ายนะฮะ มาดูอัตราการจ่ายกันดีกว่านะครับ ตัวสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมสล็อตแบบไหนนะฮะ ก็จะมี scatter แล้วก็ตัว Y นะฮะ ตัวนี้ก็จะแต่แตกต่างนะครับ ตัวนี้ต้องสะสม scatter สี่ ตัวขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้โบนัส free spin นะฮะ ส่วนตัว Y นะครับ สามารถออกมาได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็มีตัวหัวสิงโตนะครับ แล้วก็มีกบคาบเงินนะครับ แล้วก็มีปลานะฮะ แล้วก็มีซองแดงอั่งเปานะครับ มีฉาบนะฮะ ฉาบหรือชิงหรืออะไรเนี่ย <laughs> แล้วก็มีประทัดนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเอทคิงแหม่มแจ็คแล้วก็สิบนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะจะเป็นเกมแนวตั้งแบบนี้นะครับผมเราจะนับนะฮะเพื่อนๆจะสังเกตไหมครับ วิธีอ่านลายนะฮะว่าจะชนะได้อย่างไรนะฮะ ให้เพื่อนๆดูแถวด้านซ้ายมือนะครับ เป็นแถวแรกนะฮะเขาเรียกว่าเรียวนะฮะเรียวก็คือแถวแนวตั้งนะฮะ ก็จะเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เข้าแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามมีไอคอนเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดนะครับ ถือว่าชนะนะฮะ แต่ว่าใน ใน pg slot นะครับเขาจะเรียกว่าเพลานะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าเพลาหรือว่าเรียวนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเข้าใจในแนวตั้งแล้วกันนะครับผม <laughs> เรียกเราเรียกกันว่าแถวนะฮะ สัญลักษณ์ Y นะฮะจะออกมาเฉพาะช่องที่สอง สาม สี่ ห้า อ่าพื้นที่ของช่องสอง สาม สี่ ห้าจะมี Y เข้ามาให้นะส่วนช่องที่หนึ่งไม่มีนะครับแล้วก็มีโบนัสพิเศษนะครับก็คือจะเป็นเทพเจ้าไฉสิงเอียะท่านนอนมานะฮะเรียกได้ว่านอนมากันเลยทีเดียว <laughs> ตัวนี้จะได้ Y นะครับได้ Y ทั้งแถวนะฮะ ก็นับแถวบนเราก็นับนะครับแถวบนเราก็นับนะฮะถ้า scatter มาครบสี่ตัวนะครับเราจะได้ เข้าฉากโบนัส free spin นะฮะแต่ว่านะฮะแต่ว่าเกมนี้มันดีอย่างนะฮะก็คือก่อนที่จะเข้าก่อนที่จะเข้าฉากโบนัส free spin นะฮะ เขาจะมีตัว Gamble นะฮะ Gamble หรือว่าการเล่นพนันอีกชั้นหนึ่งนะฮะการเล่นเสี่ยงดวงอีกชั้นหนึ่งนะครับก็คือ เพื่อนๆจะได้ขั้นต่ำนะครับเป็นแปด free spin แล้วก็แปด multiplier นะฮะก็คือแปดเท่าของราคา bet ปกตินะครับ เพื่อนๆสามารถกดเล่นพนันได้นะครับทั้งสองทั้งสองอย่างเลยนะครับทั้งหมุนฟรีแล้วก็ตัว multiply นะฮะก็จะเริ่มต้นจากแปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบนะฮะทำยังไงก็ได้นะครับไม่ให้ไอตัวสีดำครับไปอยู่ตรงลูกศรครับ หากเป็นหากตัว พื้นที่สีดำไปอยู่ตรงลูกศรแล้ว โบนัส free spin หายทันทีนะจ๊ะ <laughs> แนะนำเลยนะจ๊ะถ้าอยู่ใน bet ที่สูงๆนะครับไม่ควรนะฮะไม่ควรไปปั่นนะหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีสายปั่นที่ยาวหรือว่ามีต้นทุนที่มากพอนะครับที่จะเสี่ยงดวงได้ก็สามารถหมุนเล่นกันได้เลยนะฮะก็มากสุดถึงยี่สิบครั้งหรือว่าคูณยี่สิบเท่ากันเลยทีเดียวนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะเป็นอีกหนึ่งเกมในค่าย pg slot นะครับที่มีการซื้อฟีเจอร์นะครับหรือว่าซื้อโบนัส free spin ได้นะครับ นี่แหละฮะที่ทำให้หลายๆคนประทับใจนะฮะหรือว่าชอบเล่นเกมของค่ายนี้นะฮะนอกจากภาพจะสวยจ่ายง่ายจ่ายเยอะแตกจังเลย ยังสามารถเติมเงินแล้วฝากเงินเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องมารอลุ้นนะฮะสามารถซื้อโบนัส free spin ได้เลยนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันนะฮะนะปัจจุบันตอนนี้นะครับทางค่ายเกม pgslot นะครับได้อัปเดตตัวเกมใหม่ทั้งหมดแล้วนะฮะอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับเวอร์ชันใหม่นะครับเป็นมี bet ขั้นต่ำนะครับต่ำสุดที่ หนึ่ง บาทเท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้จะมีปัญหากันเรื่องเอ่อการเล่นเกมของค่ายนี้จะต้องใช้ bet สูงนะครับใช้จำนวนเงินที่มากนะฮะแต่ตอนนี้ปรับมาให้เหลือ หนึ่ง บาทแล้วนะครับแล้วก็สามารถซื้อโบนัส free spin ได้ตั้งแต่ราคาแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นนะฮะส่วนอ่าไม่ใช่ส่วนเกมนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็สามารถซื้อโบนัส free spin ได้ในราคาแค่ห้าสิบ บาทครับ เพื่อนๆสามารถซื้อโบนัส free spin ได้ตั้งแต่ในราคาแค่ ห้าสิบ บาทนะฮะแล้วก็กระเถิบสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็น หนึ่งร้อย นะฮะแล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับจนสูงสุดนะครับ สูงสุดคือ bet ละ สี่ร้อย บาทนะฮะไม่สามารถซื้อโบนัสอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เงินเราไม่ถึง <laughs> หรือเปล่าอ๋อซื้อโบนัส free spin ได้สูงสุดถึง สี่สิบ บาทหรือเปล่าฮะ ไม่แน่ใจนะครับซื้อได้ สองพัน นะครับเอ๊ะ หรือว่าจำนวนเครดิตผมไม่พอนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมหาคำตอบมาให้นะครับ อ่า ก็นี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะครับเกมยอดนิยมนะฮะเกมที่เรียกได้ว่าฮิตที่สุดเลยแล้วกันนะครับของ ของค่าย พี จี Soft นะครับหรือว่า pg Slot นะครับ อี พี หน้านะฮะ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทดลองเล่นนะครับ อ่าว่าเกมไหนบ้างมีลูกเล่นแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละเกมนะฮะว่าสมควรจะเล่น bet น้อยหรือว่า bet มากนะฮะการซื้อ free spin ควรซื้อดีไหมเพราะว่าลูกเล่นการซื้อแต่ละเกมไม่เหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ ฝากติดตามนะฮะฝากติดตามช่องด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเพื่อศึกษาหาข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลดีๆเหล่านี้นะครับมา ให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมนะครับรับทราบก่อนที่เราจะไปลงมือปฏิบัติจริงนะฮะหรือว่าจะไปลงทุนอะไรสักอย่างถ้าหากเราไม่มีความรู้เลยเนี่ย ก็เหมือนเอาไปโยนทิ้งนะครับ <laughs> ทางเรายินดีนะฮะยินดีจะแนะนำเกมดีๆนะครับหรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับของค่าย pg slot นะครับมีอะไรอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวผมจะนำมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ใน อี พี หน้านะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเกมนะครับผมไม่ว่าจะมีลูกเล่นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า